ครับวันนี้ก็อยู่กับดอกลำโพงเอกซาวครับผมครับปีนี้ผมบอกเลยว่าทำหลายรุ่นมากครับผมครับรุ่นแรกเป็นรุ่นใส่รถแห่นะครับผมครับนี่ครับดอกรถแห่ของเราตัวนี้เป็น21นิ้ว วอย6นะครับผมตัวนี้ครับผมครับ21นิ้ว6เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำครับผมครับการออกแบบมีการดีไซน์พิเศษหลายอย่างโดยนำประสบการณ์ที่ผมสะสมมาใส่กับดอกตัวนี้ครับเช่นอะไรครับนี่ครับ จุดนี้ที่เราใส่มาครับใส่ใหญ่ๆขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าผมต้องการให้วอยมันยาวครับถ้าตัวนี้เล็กนะครับผมไม่เล็กตัวนี้ใหญ่เห็นไหมครับ วอยเราก็สั้นแค่นี้เห็นไหมครับแต่ถ้าเราตัวนี้ใหญ่เห็นไหมครับวอยเราก็สามารถยาวขึ้นได้อีกนั่นเองครับทำให้ลำโพงวัดสูงขึ้นแล้วก็ลงเสียงลึกได้มากขึ้นครับผมครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานที่ผมทำมาใส่ลำโพงรุ่นของผมตัวนี้ครับผมครับ21นี้แล้วเราก็มี24นิ้วเห็นไหมครับ24นิ้วก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ก็คือ24นิ้วครับผม24นิ้วก็เหมือนกันครับอันนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับผมครับเพื่อเพิ่มให้วอยมันยาวมากขึ้นเพราะว่าสไตล์บ้านเราเนี่ยมันเป็นแนวเล่นสดครับผมครับลูกกระเดื่องแบบลึกๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้ฟังแบบลำโพงธรรมดาฟังแบบกระเดื่องครับวอยก็ปึ๊กปึ๊กอย่างนี้ครับผมครับผมก็เลยใช้ ตัวนี้ยาวใหญ่ขึ้นเพื่อได้วอยที่ใหญ่ขึ้นครับผมครับ21นี้แล้ว24นี้แล้วเราก็ยังมี18นิ้ว18นิ้วผมก็ยังมีอยู่2รุ่นครับสำหรับดอกเอกซาวนะครับผมครับก็มีรุ่น 3,900 ตัวนี้เป็นราคาเริ่มต้นของเราครับตัวนี้ก็ตัว 4,500 ครับผมครับแตกต่างกันตัวไหนรู้ไหมครับผมครับวอยกระดาษเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่แม่เหล็กเห็นไหมครับแม่เหล็กตัวนี้ใหญ่กว่าเห็นไหมครับ อันนี้เล็กกว่าประมาณนี้ครับห่างกันตัวนี้ 3,900 ตัวนี้ 4,900 ครับผมครับก็ถือว่าอีกหนึ่งรุ่นที่ผมนำมาขายสำหรับสายบ้านของเราครับผมครับเมื่อกี้อยู่ดอกลำโพงกลางแจ้งครับทีนี้มาดูดอกลำโพงบลูทูธของผมครับผมครับตอนแรกเนี่ยบลูทูธผมไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับผมครับ ทำไปทำมาเอ้าทำดอกตัวเองเลยจบเลยครับผมเพื่อตอบโจทย์ในงานที่ผมชอบนั่นเองครับคือบางทีถ้าเราสั่งดอกเข้ามาเนี่ยอาจจะมีติดขัดตรงนั้นติดขัดตรงนี้ไม่ได้ดังใจเราครับผมครับเราก็จัดไปครับตามดอกความถี่ที่ผมต้องการนั่นเองครับผมครับรุ่นแรกตัวเนี้ย590 บาทครับ 6.5 นิ้วครับราคา 590 บาทเท่านั้นนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ลำโพงก็จะประมาณนี้ครับคือลำโพงเนี่ยจะวอยยาวมากทุกคนเห็นวอยข้างในไหมครับเห็นไหมครับวอยยาวมากเพราะว่าลำโพงเขาดอกเล็กเนี่ยเขาต้องการแรงชักที่สูงครับเนี่ยครับแรงชักที่สูงเนี่ยแล้วขอบอย่างเงี้ยครับข้อดีคืออะไรครับผมครับเนี่ยมันสามารถชักได้สูงครับแต่ขอบลำโพงพวกนั้นน่ะมันชักได้ประมาณนี้ครับผมครับจะชักไปสูงเท่ากับตัวนี้ครับผมทีนี้ขยับมา8นิ้วอีก2รุ่นรุ่นแรก 2,500 บาทก็จะไม่เล็กเล็ก step เล็กไปหน่อยเห็นไหมรุ่นแรกครับผมครับตัวนี้ก็งานดีไซน์พิเศษเหมือนกันครับผมครับรุ่น2แม่เหล็กใหญ่ขึ้น 3,500 บาท ทุกคนดูวอยครับนี่ดูวอยครับเห็นวอยไหมครับไม่ว่าเรื่องวอยเรื่องสะพานใส่แข็งแรงทุกอย่างเพราะว่าผมต้องการให้มันแรงครับผมครับทีนี้หลายคนรู้ไหมว่าลำโพงดอกเล็กเนี่ยมันรับบทหนักกว่าดอกใหญ่นะครับคือดอกใหญ่มาดอกใหญ่แล้วครับผมครับมันเปิดนิดเดียวมันก็มีพลังมหาศาลในการปะทะตัวแล้วครับผมแต่ดอกเล็กเนี่ยเราเปิดเบาขยับแค่นี้เหมือนดอกใหญ่ไม่ได้นะครับมันต้องเปิดแบบตาสวดเขาเรียกว่าเปิดแบบตาสวดครับอันนี้กระดาษแข็งไม่ได้เนี่ยเปิดแบบตาสวดก็เหมือนดอกนี้ครับเนี่ยครับนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยเพื่อ มันต้องการอัดแรงเข้าไปในตัวเรานั่นเองครับผมครับแล้วมันค่อยดังเพราะว่าเสียงเบสเนี่ยเป็นตัวที่สัมผัสยากมากคือเอาง่ายๆหูเราเนี่ยไม่ค่อยได้ยินครับต้องใช้ผิวหนังสัมผัสอย่างเดียวนะครับผมครับเช่นกางเกงสั่นบ้างหัวใจสั่นบ้างประมาณนี้ครับผมครับมันก็เลยใช้พลังงานเยอะครับผมครับประมาณนี้ครับดอกเอกซาวก็มีหลายราคาก็ลองเลือกใช้ดูครับว่าชอบตัวไหนแบบไหนก็สามารถเลือกชมได้เลยครับผม